ศาลจังหวัดตลิ่งชัน นัดฟังคำพิพากษาคดีนายสมชายเวโรจน์พิพัฒน์อายุ ห้าสิบหก ปี ผู้ต้องหาขับรถเบนซ์ อี สองห้าศูนย์ สีบรอนซ์เงิน ทะเบียนสบฤษีฮนกฮูก เจ็ดแปดเก้า กรุงเทพมหานคร พุ่งชนรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์สีขาว ทะเบียน สองกก สามหกห้าสาม กรุงเทพมหานคร เป็นเหตุให้พันตำรวจโทจตุพร หรือรองตี๋งามสุวิชชากุล อายุ สี่สิบแปด ปี รองผู้กำกับกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม และนางนุชนาถงามสุวิชชากุล อายุ สี่สิบสี่ ปี ภรรยาเสียชีวิต ส่วนลูกสาวอายุ สิบสอง ปีบาดเจ็บสาหัส ที่บนสะพานคลองตาปุ้น ถนนทวีวัฒนาการจนา และวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง สองร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โดยศาลพิพากษาลงโทษตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก จำคุก หก ปีปรับ สองแสน บาท จำเลยให้การเป็นประโยชน์สำนึกผิดและไม่เคยมีประวัติต้องโทษ ศาลจึงให้โอกาสกลับตนเป็นคนดีของสังคม ลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก สาม ปีปรับ หนึ่งแสน บาท โดยโทษจำคุกรอลงอาญา สาม ปี และระหว่างนี้ให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ แปด ครั้ง ในเวลา สอง ปี รวมทั้งบริการสังคมและสาธารณประโยชน์ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นเวลา หนึ่ง ปี พร้อมทั้งห้ามดื่มสุรา และโทษจำคุกให้รอลงอาญา สาม ปี โดยญาติไม่ติดใจเอาความใดๆ
ขึ้นจะทำให้เราเอ่อมีความพอใจหรืออะไรได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องเราคิดว่าเราเริ่มต้นจากคำว่าให้อภัย และทางคุณสมชายก็ได้รับโอกาสในการสำนึกตัว แล้วก็ในการที่จะได้แก้ไขกับสิ่งที่ได้ผิดพลาดเกิดขึ้น
คงจะไม่ต้องห่วงลูกสาวทั้งสอง อีกต่อไป ขอให้ดวงดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แล้วก็ผมจะดูแลลูกสาวทั้งสอง เป็นอย่างดี ครับนี่คือคำสัญญาครับ
ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ แล้วก็ที่คอยให้กำลังใจค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Sweat สิบหก อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง Dailynews Live-TH กดติดตามกันเยอะๆนะคะ